อ่าเตะกันดีๆเก๊กหล่อๆนะลง YouTube นะ พิมพ์เอาแล้วกันทีมบ้านบึงสิงห์ นะครับ อ่ายกไหล่ขึ้นมาใส่ไขว้ตก เอาใหม่ลง นะครับเวลาก็ผ่านไป ยี่สิบหกนาทีกว่าๆสี่ร้อยยี่สิบคะแนนเอาเลยไล่คะแนนแข่งกับตนเองไปก่อนนะครับถ้าไปแข่งกับประปานครหลวงไล่ไม่ถึงแล้วครับเพราะว่าประปานครหลวงหญิงก็ทำไว้เก้าร้อยเก้าสิบ มีโค้งหลังบ่วงมือฮะมันลูกเขาเจอลูกหนักๆเยอะ นะครับพรุ่งนี้มาเตะอีกรอบหนึ่งนะครับใครที่พลาดวันแรกนะฮะ แล้วก็หญิงนะครับก็ชุดของประปานครหลวงทำไว้สูงเลยนะเก้าร้อยเก้าสิบนะครับ คือทำไมแล้วก็คะแนนเขาเยอะเพราะว่าเขามีลูกยากๆนะฮะ โอ้เจ้าเก่งคนเดียวก็ซัดไปตั้งสามร้อยกว่าแล้วนะเด่งเนาะ เก่งเก่งสามสี่ร้อยคะแนนแล้วคนเดียวอ่ะเขามีโค้งหลังบ่วงมือไงเขามีหัวเอ้ยเขามีไหล่มีข้างบ่วงมีเปล่า มีสารพัดที่นะ คะแนนเลยเยอะ นะ เอาครับทีมนี้ก็ดีนะครับเล่นเนียนเลยนะตะกร้อเล่นหวานแล้วก็ เล่นดูแล้วไม่เบื่อถ้าถ้าตะกร้อรู้ดูเบื่อเนี่ยคือลูกตกก็ไปนู่นไปนี่นะเบื่ออันนี้ตะกร้อเนี่ยเขาโต้ไปโต้มานะครับ เขาจะ คะแนนมันก็เลยดี นะครับเขาเล่นสวยงามนะครับไฟตกยี่ห้าไม่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ อ่าประคองไว้ ยกไหล่อีกทีหนึ่งใส่ไฟตบแรงไปหน่อย ถ้าจังหวะมันพุ่งๆ ก็คว้าไว้ได้นะครับ ที่จะออกไปนอกสนามศีรษะสิบคะแนนใส่ไปเลย สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสามสิบยกไหล่ขึ้นมาเอาใหม่ เอาใหม่มาฉันแปรตั้งละฉันทิ่มไหล่อีกทีนึงฉันข้างเปล่าๆป๊อกเออมาละคุณแม่ปรบมือใหญ่ ไม่รู้อะ ลูกๆหลานๆมาเชียร์ออกหน้าออกตาไปเลยใส่ข้างเปล่าๆหนู เล่นดีนะเนี่ย นะครับเข้ามหาลัยสบายเลยเลือกได้เลย นะครับเพราะว่านักกีฬาของสถาบันเนี่ย สถาบันปริญญาตรีทั้งหลายเนี่ยเขาต้องต้อนรับอยู่แล้วนะ ก็ต้อนรับอยู่แล้วที่มีความสามารถด้านกีฬานะครับ อ่าแปรตั้งขึ้นมาใหม่ยกไหล่อ๊อกยังใส่ไฟตบหนึ่งร้อยบาทหรือเปล่าเอาเลยลูก นะครับเตรียมมาแจกอยู่แล้วครับ ประคองไว้เอาเอา เอาแปรตั้งขึ้นมาประคองอีกทีหนึ่งประคองแปรตั้งขึ้นมาใหม่ ยกแปรขึ้นมา อ่ายกไหล่อีกทีหนึ่งข้างเปล่าๆ แปรตั้งไว้ประคองไว้ ครับ บางปรงมาถึงหมดแล้วมั้งถึงหมดยัง ถึงแล้วนะ ทีมที่สามนะบางปรง นะครับตักตะกร้อมาครบทุกทีมแล้วนะครับวันนี้ นะครับไม่ดึกนะตะกร้อคืนละสามทีมนะครับ มีลมเพิ่งมีวันแรกเฮนิกมาเอาลงมาด้วย หกวันที่แล้วนิ่งเลย ยกไหล่ขึ้นมาแปรตั้งขึ้นไปประคองอัดไหล่ขึ้นมาใหม่ เอา นะครับตะกร้อลอดห่วงครับก็เป็นกีฬาไทยๆนะครับ บ่งบอกถึงความเป็นไทยอย่างแท้จริงนะครับ นะครับถ้าเซปักตะกร้อเนี่ยเป็นของเราครึ่งหนึ่งมาเลเซียครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าตะกร้อลอดห่วงเนี่ยชัดเจน ไทยแลนด์แน่นอนชัวร์ออกอย่างทิ่มไหลละ แหมวันนี้ใหม่ก็ยังชั่วหน่อย โอ้โห หกคืนแรกทะเลาะกันทุกคืน หอนแหมอันนี้วันนี้ก็ยังชั่ว ไปไหนอ้าวน้องเฟิร์นหมดดีลูก ไปรายชื่อ มาอย่างนั้นถึงแล้วอ๋อเฟิร์นเรียนเก่งนี่มีสาวแล้วเหรอ อ่า ได้ลูก นะครับ สนุกนะครับเดี๋ยววันนี้ให้ทีมบึงสิงห์กับทีมบางปงนะครับเขาคู่ฟัดกันมาจากหลายงานเลยนะครับพันกว่าคะแนนทั้งคู่สองทีมหลังนะครับไล่คะแนน อ่าทีมทีมผู้ชายน้องเฟิร์นก็เล่นให้บางบางปงอยู่แล้วเฟิร์นเขาเฟิร์นเขากระดูกมวยแล้วก็ จะเก่งกว่า นะน้องเฟิร์นเขา มีท่าเยอะไหล่ข้างบวกโค้งหลังแน่นอนมีโดดอีก นะ อ่า ไปเรื่อยๆ สี่ร้อยเจ็ดสิบจะห้าร้อยละ พันสองกว่าต้องเอาให้มีสิทธิ์แซงนะผมว่านะ จังหวะดีๆเพราะว่า บึงสิงห์ก็มา เจ็ดคนเหมือนกันอ่ะเต็มทีมเลยอ่ะบึงสิงห์มีโอกาสแซงนะครับ เออพระแม่ธรณีของเขาทำไว้คืนแรกอ่ะหนึ่งสองสามห้า นะครับหนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า แล้วคนนี้บึงสิงห์มีโอกาสแซงนะครับ กับบางปง นะครับเพราะว่าเป็นกติกาใหม่ นะครับแปดสิบ อ่านะครับเขาเขามีไฟตกทั้งสองทีม มีลูกโดดมีไฟตกม้าพับแยกท่านะม้าพับแยกท่า ก็เท่ากับสิบสองเมตร นะครับสิบสองเมตรนะครับม้าพับม้าก็หกพับเพียบก็หกนะครับ รวมทั้งเปล่าด้วย กลายเป็นสิบสอง สิบสองเมตรอะ ยกไหล่ป๊อกอย่างแปรตั้งขึ้นมาอัดไหล่อีกทีหนึ่ง ประคองแปร อ้าว อีเคครับ อ่ะเอาให้ได้ห้าร้อยก่อนลูก อ่ะใส่ข้างเปล่าๆประคองไว้ยกไหล่ป๊อกอย่างประคองอีกทีหนึ่ง แปรตั้งขึ้นมาประคอง โชะอย่างทิ่มศีรษะ ประคอง อ่าอีกสิบคะแนนใส่เป็นเลยสี่เก้าศูนย์ล่ะอีกลูกเดียวห้าร้อยก็ปรบมือให้หน่อยเนาะขออีกลูกหนึ่งเนาะเอาได้ห้าร้อยก่อนแล้วมันจะกลายเป็นห้าร้อยกว่า ประคองไว้ ชัวนะครับพื้นพื้นเนี่ยโดดได้ นะครับเขาเล่นกันดีนะเออ แปรนิ่งแปรสวย แล้วก็สวยงาม อ่าไฟตกยี่สิบห้าเลยมีโอกาส อ้าวมา ยกไหลป๊อกห้าร้อยคะแนนก็เสียงปรบมือให้กำลังใจเออปรบมือให้หน่อยครับอืมเด็กเขาจะได้มีกำลังใจนะครับวันนี้ก็มันก็จะได้เป็นห้าร้อยกว่านะครับใครก็ถามเท่าไหร่ห้าร้อยกว่านะครับฝาเท่าไหร่ฝาสิบหรือฝาเก้าสิบก็คำนวณเอานะครับมันยังคุยได้ไงถ้าตีหลักพันเนี้ยได้เท่าไหร่พันกว่าไม่รู้พันเท่าไหร่อ่ะขอให้เป็นพันไปก่อน เออเนี่ย ไฟตกก็ตามมาอ่ะ ห้านาทีที่เหลือ นะครับ ใส่ข้างบ่วงมือประคองไว้ทีต่อไปก็บ้านบึงสิงห์นะครับผู้ชายนะครับเดี๋ยวดูเขาไล่คะแนนหนึ่งสองสามห้ามีโอกาสไล่ได้สูงเลย นะครับ อ่ะยกไหล่ละ อัดไหล่ที่ป๊อกอื ไอ้บึงสิงห์เนี่ยก็เคยเห็นผมเตะเนาะสมัยก่อนนะสิบกว่าปีผ่านเนาะ เราเตะที่วัดใหม่วังตะเคียนน่ะจำได้ไหม เออใครเคยจำได้ก็เราเสิร์ชแต่จำได้อยู่แล้ว รุ่นเก่าๆอะจำได้ นะ ประมาณสิบห้าปีที่แล้ว อ่ามาแล้วก็เชิญโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า ตั้งกล้องไว้บันทึกบางกงล้วนๆเนี่ยอ่าประคองไว้ แต่วันนี้อาจารย์เขาไม่มาวันนี้ไม่ได้แจกหลวงพ่อโสธรเลย
มีปากกา
มีมี ปากกา
ผมยืมปากกา
อ้าวได้ได้ อ่า ขวาแล้วนะอ่าอีกสิบคะแนนอ่า โอ้โหขอบคุณมากเลย เนี่ยเถิดแห่ง หลวงพ่อโสธร มา โอเคครับ อืม สิ สิ่งร้ายแห่งวัดหลวงพ่อโสธรอ่า ประคองไว้ ครับเวลาเหลือเยอะเลยนะสามนาที สามนาทีนะเยอะนะเอาได้ห้าร้อยห้าสิบได้ไหมอ่า ลองดู ศีรษะเชาะเอ้ยสิบเต็งอืมห้าสองศูนย์ ห้าสองศูนย์เอา ผมมาแล้ว ของวัดหลวงพ่อโสธร อ้าวประคองไว้ยกไหล่ป๊อกเอ้ยยังเอา ไปแปรตั้งขึ้นมาใหม่แปรตั้งอีกทีหนึ่งประคองไว้ไหมยกไหล่กลับมานะครับวันนี้เออผู้ชมหนาตาหน่อยก็ยังชั่วเวลาถ่ายวีโอเห็น คนแบบถ่ายออกไปมีแต่เก้าอี้ตายอายเขา ป๊อกเออแล้วสมัยก่อนนะถ้าใครเปิดดูผมลงไว้ปีสองห้าสี่สามนะครับที่ เล่นตรงนู้นคนโอ้โหเยอะมากนะครับมีใน YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าเตะมะนาวตัดมาดู อ่า ใส่ไฟตบยี่ห้าไหม เอาละมีลุ้นเบอร์สองลุ้นแล้วอ่ะให้สองร้อยบาทอ่ะเพิ่มให้ได้ไฟตบ เวลามันเหลือน้อย นะครับเข้าก็สองร้อยบาท นะครับ อ๋อรายชื่อโอเค ได้ไหมได้ไหมอ๋อไม่ทันดูครับ สองร้อยบาทนะ อื้อหือก้มอ่านรายชื่อพัวเลย มีเอ้ยไม่ได้เลยแล้วเรากอดูวีโอไว้เราบันทึกไว้อีก นะครับลูกละสองร้อยรับไปแล้วนะครับจากกองกีฬาไทยและพื้นเมืองนะครับพัวเออให้เป็นขวัญกำลังใจนะครับ นักกีฬาอุตสาห์ นะครับ เอาไปซื้อมือถือได้ สองร้อย ไปเสียงดังเหลือเกิน ไฟออกอีกทีไหมอืม เอาลูกเอาเอาเอานะครับติดรางวัลให้นะครับ ชัว มากแล้วก็ครับลอสนะ <laughs> อืม เอาภาษาหุ้นมาใช้ละ นะไม่เข้าใช่ไหมบอกคัดร้อนมันเด้งออกมาเลยอ่ะ อ่ะ หนึ่งนาทีที่เหลือ ชัวเออมา เอาห้าสี่ห้าเอาได้ห้าห้าศูนย์ได้ไหมอ่า อ้าวอ้าวหนึ่งนาทีที่เหลือมันไม่ถึงนาทีละ เอาไฟตบหวานหวานเอามาดูไป วิดีโอก็บันทึกอยู่สบายสบายนะครับอ้าวใส่ไฟตบอีกทีแหมเนียนนะครับเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยฉลุยเลย นะครับเพราะว่าปีปีที่แล้วใครเคยเห็นของอาจารย์จุกอ่ะเจ้าดาวอ่ะที่โค้งหลังบุ่งมือ ก็วันแรกมันโค้งเต็มอ่ะ มันเนียนมากแล้วที่ยืนตรงนั้นด้วยนะ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูเจ้าดาวอ่ะ นะครับตัวเล็กๆโอ้โหตีโค้งหลังบุ่งมือเย็นนี่หนาวเลยครับ เนียนเลยอ่ะเจ้าเก่งบอกสบายเลยเขาโต้หลังบ่วงมือคู่เดียวในประเทศไทย อ่า นะครับสิบวินาทีที่เหลือเอาสิบวินาทีได้ไหมปังเออโดนสักสี่ร้อย ว่านะอ่า กองกีฬาไทยและพื้นเมืองอ่าได้ลูกได้ไหม ลูกคัดล็อตก่อนได้พวกวะเนี่ย เข้าไฟ ครับหมดเวลาครับขอบคุณมากครับทีมบ้านบึงสิงห์นะครับ อ่าเดี๋ยวมารับรางวัลนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมารับสี่ร้อยบาท นะครับทีมต่อไปผู้ชายบ้านบึงสิงห์ผู้ชายไล่ เบอร์คู่ทีมบ้านบึงสิงห์หญิงทำห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับ
homelandchonburi .com ศูนย์รับฝากขาย เช่า บ้านและที่ดิน จังหวัดชลบุรี และศูนย์รวมบ้านมือสอง คุณภาพแห่งแรกของชลบุรี ติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า ค้นหาบ้านและที่ดินในชลบุรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท homelandchonburi ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ชน พร็อพเพอร์ตี้ ดอท คอม